Risk of Apollo นะ วันนี้อาตมาอยู่เกม Apollo นะอือ พกปัจจัยมาประมาณ ห้าพัน ห้าพัน ถ้วนแล้วกัน อ่าจะเป็นยังไงวันนี้ เมื่อวาน อ่าเท่าทุนนะจ๊ะโยมจ๋าโอ้โหอย่างเรื่อยๆเลยจ้าดอกนี้ โอ้ยใช้ได้นะเอาเรื่องนะ Apollo ตัวนี้ ยังไงฝากกด Subscribe ให้ช่องอาตมาด้วยแล้วกัน เออใครอยากให้อาตมาเล่นเกมไหนอยากเล่นสูตรไหน step ไหนอยากเล่นอยากรู้ว่าอาตมาเล่นยังไงถึงจะได้เงินเม้นกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะอ่าเป็นกิจกรรมยามว่างของอาตมาเอง หลวงพี่เองเออเรียกอาตมามันจะแก่ไป โอ้โห scatter มาแบบสองตัวสามตัวแต่มาผิดจังหวะเวลาหมดเลยนะ ห้าบาท สี่สิบหมุน ขอแจ็คพอตแตกแตกโดนโดนอาตมาจะสึกเลยจ้ะ <laughs> ตอนนี้เริ่มจะเข้าเนื้อนะ สิบบาท โอ้โห scatter มาสิบยกแผงได้มาแค่สามสิบบาทเองจ้ะโยมจ๋า ไปจากคิวแตก อาตมาเล่น bet ละห้าสิบบาทนะเล่นตามทุนนะส่วนใหญ่จะคำนวณเอาว่าเล่นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะจ๊ะโยมจ๋า อ่าห้า ห้าพันก็เล่นอยู่ห้าสิบนะพันหนึ่งก็เล่นอยู่สิบบาทแค่นั้นนะจ๊ะ พันก็บางทีก็ยี่สิบบ้างสามสิบบ้างแล้วแต่จังหวะเวลานะ เออแต่อาตมาจะเล่นอยู่ประมาณนี้แหละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะ ยังเงียบๆอยู่เลยนะ ไปจ้ะสิบห้า โอ้โหสี่สิบยังได้ลุ้น scatter วายยังคูณสวยงาม สวยงามวายยังคูณอยู่ วายยังคูณอยู่ โอ้โหเคไหมล่ะ โอ้โห เอ แตกนะ นิมนต์ scatter อีกตัวหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยจ้าโยมจ๋าของฟรีที่อาตมารอคอย สิบสองหมุนฟรี จะเป็นยังไง เก้าสิบ ไปจ้าดอกนี้ร้อยแปดสิบบาท สามหมุนฟรี โอ้โห อาตมาจะด่าอยู่แล้วเชียว สองหมุนฟรีจ้ะ โอ้โห scatter มานะ เอไหมอ่ะ โอ้โห ให้อาตมาน้อยเกินนะ มา ห้าสิบ โอ้โห scatter มาสามตัว ตัวสี่ชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะจ๊ะโยมจ๋า โอ้โห เข้าเนื้ออาตมาไปเยอะนะจ๊ะโยมจ๋า ขอตั้งไว้สักสามพันแล้วกัน ยอม cut loss ออก สองพัน บาทนะจ๊ะโยมจ๋า โอเค cut loss คืออะไรก็คือยอมเสียในจุดที่เราเสียได้ครับ cut loss ก็คือ โอ้โห แปดร้อย โอเค สมมติว่าเรามี ห้าพัน ถ้าเรายอมเสียสัก สองพัน ได้ โอเค เราก็ cut loss มันออกมานะ เออ วายคูณได้มาอีก สี่ร้อย วายยังอยู่ด้วยจ้ะโยมจ๋า สวยงาม สองร้อย บาท โอ้โห กลับมา ห้าพันหนึ่งร้อย แล้วจ้ะ ยาวๆ โอ้โห ดอกนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ จ้ะ โอ้โห ดอกนี้ต้องมี สามพัน กว่า สามพันแปดร้อย อ่ะ โอ้โห พอแล้วจ้ะ กำไร สองพัน ละ โอ้โห มาได้ถูกจังหวะถูกเวลาจริงๆนะ อพอลโล โอ้โห ตอนแรกมีอยู่ห้าเหลือสาม จะยอม cut loss ออกแล้วนะ โอ้โห ขอหมุนใส่หนึ่งร้อย สักตาหนึ่งสิ โอ้โห เหมือนเสียฟรีครับ อย่าหาทำ โอ้โห เสียฟรีครับ อย่าหาทำ โอเค ยังไงอาตมาได้กำไรมา สองพัน ถ้วนละ อาตมาต้องไป จำศีลก่อน เออ จำวัด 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 ยังไงฝากกด subscribe ช่องอาตมาด้วยแล้วกัน หลวงพี่จัสติน สำหรับวันนี้อาตมาไปก่อน เจริญพรโยม